อืม ตุ้งลุงทำอะไรอยู่คะกำลังจะรีดเสื้อครับต้องใส่ไปทำธุระพรุ่งนี้ขี้เกียจจังอ๋อค่ะอยากคุยต่ออ่ะชวนคุยเรื่องอะไรดีแล้วปกติรีดกางเกงในด้วยไหมคะ
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน มีสติ๊กเกอร์ลายหลายแบบให้ช็อปด้วยนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปชอบแบบไหนเลือกได้เลยจ้า
ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับกด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับพี่เองครับในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยโอ้ยเสียงเขา ไม่เป็นโควิดนะสำลักน้ำลายโอเคครับผมรายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์ครับผมว่าตอนนี้มีอะไรเจ๋งๆมันๆสนุกๆหรือปวดหัวประสาทสุดๆเลยเราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะครับผมฮะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้มีอะไรไวรัลบ้างไปเริ่มจากคลิปนี้เลยครับผมว่าคนดูล้านกว่าชื่อคลิปว่าหายไปไหนเหมือนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อครับผมฮะอืมเป็นเหมือนพี่พนักงานกำลังกวาดพื้นครับผมอ่าโอเคแล้วก็หนีบไม้กวาดไว้ตรงอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไม้กวาดหายไปไหน พี่ครับไม้กวาดพี่มันก็อยู่ตรงจักรแล้พี่ไงพี่ พี่ เอาหาใหญ่เลยเอาเอาเกาหัวแล้วเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเสกไม้กวาดหายไปวะไสยศาสตร์มีจริง โอ้ไม้กวาดแค่จะปาดขนมตกแล้วอีกนิดนึงหายหาไม่เจอว่ะ พี่พี่ไม่รู้สึกถึงโมเมนตัมเวลาพี่เหวี่ยงอยู่ตรงนี้หรอไม่รู้สึกเลยหรอโอ้โหหาจริงจังเอ้ยเมื่อกี้กวาดตรงนี้นี่หว่าฝุ่นไม่อยู่ตรงนี้เฮ้ยกูไม่ได้คิดไปเองมันหายไปไหน หวังว่าตอนนี้จะหาเจอแล้วนะฮะอันต่อไปจาก number two เป็น status ครับผมฮะแต่ status นี่คนแชร์หมื่นกว่าครับมันต้องเจ๋งมากเอาข้าววางไว้บนโต๊ะดีๆข้าวหายเฉยไอสัตว์โต๊ะกินข้าว ฮะที่ยิงมุกไปแล้วใช่ไหมไอสัตว์โต๊ะกินข้าวโอ้โหคนแชร์หมื่นกว่า top comment ครับอ้าวงี้ก็วางคอมไว้บนโต๊ะเฉยๆงานก็เสร็จได้ดีก็มันโต๊ะทำงาน คอมเมนต์อีกอันหนึงระวังกันด้วยนะครับวันก่อนผมโดนช้อนแกงอันตรายจริงๆโอ้ยพออันต่อไปจากเพเรียโซอ่ะวันนี้แอดมินเวียโซมีอะไรมาฝากเมื่อกกนของผมรู้ว่าผมกำลังจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> เผื่อใครไม่ get นะครับผมอะอารมณ์แบบว่ามึงทำเป็นแชร์ว่ามึงอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่มึงอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่จะซื้อจะนู่นจะนี่แต่กางเกงในมึงอะโทรมมากย้วยมากขาดมากมึงเปลี่ยนกางเกงในก่อนไหมก่อนจะไปคุยเรื่องโทรศัพท์ใหม่อะกางเกงในก่อนสงสารกกนอันต่อไปจากเพจ Lovely Relationship ไหนดูซิเป็นเกี่ยวกับคู่รักครับผมฮะคู่รักสองคนมองหน้ากันครับผมฟึ้งหวานหวานครับผมฮะแล้วก็เป็นเหมือนแคนมุมมองสายตาครับหืม ถ้าในมุมมองบุคคลที่สามมันก็โรแมนติกดีแหละมันก็เกาหลีดีแต่ว่าในแง่ของมุมมองของทั้งสองเขานั้นที่รักรักเขาไหม รัก รักเท่าเหนียงสองชั้นตรงนี้นี่โอ้ยอันต่อไปจากกลุ่ม Artist Love พี เอช อ่าเป็นเหมือนกับศิลปินคนหนึ่งครับผมฮะที่สร้างสรรค์งานศิลปะบนตัวสัตว์อย่างหนึ่งครับผมฮะว้าวน่าสนใจจังเลยมาดูกันครับไหน นายวาดภาพ vangoe บนแมลงสาบไม่ได้นายจะวาดบนกำแพงนายจะวาดบนกระดาษนายจะวาดบนหลังโน้ตบุ๊กนายจะวาดบนโต๊ะก็ได้แต่นายวาดบนหลังแมลงสาบไม่ได้ vangoe ไปอยู่บนปีกแมลงสาบกูจะบ้าตายโอ้ยดันสวยด้วยนะประเด็นแต่ความงามโดนบดบังด้วยไอ้ขาขนนั่นแหละโอ้ยตายแล้วกูกูเป็นผี vangoe กูจะมาสาบแช่งมึงมีอีกเหรอโอ้ยไปคนอื่นแล้วไปฟรีด้าแล้วกูเป็นผีฟรีด้ากูจะมาหักคอมึงเอาหน้ากูไปวาดบนแมลงสาบสปองบ๊อบโอ้ยกูเป็นคนแต่งสปองบ๊อบกูจะมาทำให้มึงอาหารไม่ย่อยกูโกรธมากสปองบ๊อบแล้วประเด็นคือสปองบ๊อบมันน่ารักนะแต่มันไม่ได้ทำให้แมงสาบน่ารักขึ้นเลยจากใจ <laughs> ไม่เลยไม่ได้ช่วยเลยโอ้ยแพทริกก็มา อย่าหาทำแต่ที่อยากรู้คือมันใช่แมงสาบคนละตัวกันหรือมันใช้ตัวเดิมแต่มันลบวะ <laughs> น่าใช้หลายตัวอยู่โอ้โหมันก็ขยันนะไปหาจับแมงสาบมาเพื่อทำงานศิลปะบนหลังแมลงสาบอันนี้ไม่ไหวเอาต่อไปจากกลุ่มมุกฟรีดาวน์โหลดเป็นเหมือนเกี่ยวกับไปฉีดวัคซีนมาครับผมฮะว่าเข็มแรกเอสตราเซเนกา ชา นั่นเข็มอะไรวะน่ะ <laughs> นั่นไม่น่าใช้เข็มแล้วก็เจาะอันนี้จริงน่าจะทะลุถึงกระดูกโอ้ยอันต่อไปจากคุณน้ำไฟเป็นเหมือนการเรียนออนไลน์ครับผมฮะเขาเขียนว่าจบคาบคณิตศาสตร์แบงค์บอสชอบมาเล่าให้ฟังทุกครั้งอย่างอารมณ์ดีว่าวันนี้มีใครมาสอนออนไลน์และสนุกมากแค่ไหนนี่ก็ใกล้สัปดาห์สุดท้ายของการเรียนแล้วอยากจะขอบคุณคุณครูมากๆที่ทำให้การเรียนออนไลน์น่าสนใจน่าติดตามหืมคุณครูทำยังไงให้แบบน่าสนใจน่าติดตามโอ้ยคุณครูคุณครูเต็มมากคุณครูแจ็คสเปโร่อะสอนเรื่องอะไรครับครูมีการเดินเรือหรือเปล่าหรือยังไง คุณครูคุณครูเป็นพี่โตซิลิฟูอ่ะคุณครูจะมาเสียงสูงให้ฟังคุณครูคุณครูเป็นริวสเกแอลอ่ะใครไม่ตั้งใจเรียนชื่อของเธอจะอยู่ในสมุดเล่มนี้ โอ้กลัวแล้วคุณครูแนโน โอ้ยคุณครูเต็มจริงสุดยอดครับคุณครูนับถือครับสำหรับผมนะครับผมไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่คุณครูมีความตั้งใจที่จะทำให้เด็กสนใจในการเรียนแล้วครับผมไม่ว่าจะทำด้วยวิธีใดก็ตามนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นวิธีที่สร้างสรรค์และทำให้น้องๆสนใจอยากจะมาเข้าเรียนนะครับผมมาเยี่ยมไปเลยครับชื่นชมครับ ไปอันต่อไปดีกว่าครับจากเพจตักนมเป็นเหมือนภาพจากร้านยางครับผมฮะชื่อร้านว่าลพบุรีหล่อยางหล่อเย้ว ทำไมต้องไปล้อวะขี้ล้ออะเราอะขี้แกล้งอะอันต่อไปจากสมาคมต่อต้านอำนาจเมียเป็นรูปพี่คนหนึ่งดูโหดๆครับผมอะเขียนว่าบนโลกใบนี้ไม่มีสตรีนางใดจะมาสั่งกูได้โอ้โหดมากสี่ปีต่อมา น่ารักมากชอบอะไรอย่างนี้มากเลยนะอะไรที่มันดูแบบ contrast มันดูแบบไม่เข้ากันนะแต่แบบว่ามันมีความน่ารักอยู่ในนั้นน่ะคุณพ่อเป็นนางฟ้าเล่นกับลูกโอ้ยน่าเอ็นดูป๊าป๊ากินชาเร็วได้ลูกลิ้นมาเลยอันนี้สี่ปีนะแล้วเดี๋ยวรอดูอีกสิบปีตอนลูกเขาเป็นสาวนะจะไม่ใช่ feel นี้ละแต่จะเป็น feel แบบว่าพ่อยืนกอดอก ใครจะมาจีบลูกสาวกูผ่านกูไปก่อนแต่เป็น feel แบบโหดแบบนั้นละดูทรงแล้วห่วงลูกสาวแน่นอนโหดแน่ๆอันต่อไปจาเพส้มปั้นเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ณร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมอืม อืมจะแดกได้ยังยัง <laughs> มันไม่เข้าคู่เว้ยมันไม่เข้าคู่เข้าใจไหมมันไม่เข้าคู่กินมันไม่ได้อรรถรสมันขัดใจตะเกียบมันต้องคู่กันมันต้องเท่ากันต้องสีเดียวกันลำบากอีกกว่าจะหาคู่มันเจอโอ้ยอันต่อไปจากโดนไล่มาเล่นแน่ๆเป็นเหมือนถามเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นครับผมฮะฮานะแปลว่าอะไรครับฮานะแปลว่าดอกไม้ครับผมฮะนี่กอไก่ดอกไม้อ่ะถูกต้องแต่มีข้ออื่นนะครับขอไข่ตลกดีคอควายฉันเอง โอเคก็ก็หวังว่าได้คำตอบกันแล้วเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากตอบกอไก่จะไปตอบข้ออื่นก็ตามใจเนาะต่อไปดีกว่าครับเอาที่สะดวกจาเบนกอแก๊กไหนดูซิวันนี้กอแก๊กมีอะไรมาฝากถ้าการ์ตูนที่เราชอบจบเมื่อไหร่เรามาคบกันนะเราชอบเรื่องอะไรล่ะวันพีซโอ้โห เมื่อไหร่จะจบวะโอ้โหยากเลยตอนนี้ยังซัดกับไคโดอยู่เลยยังไม่มีวี่แววเลยอีกนานมีอีกมีอีกถ้าการ์ตูนที่เราชอบจบเมื่อไหร่เรามาคบกันนะเราชอบเรื่องอะไรล่ะโคนันหูยอันนี้แล้วใหญ่หนักกว่าวันพีซอีกวันพีซก็ยังบอกว่าอยู่ในองค์สุดท้ายแล้วโคนันไม่มีวี่แววเลยมีอีกมีอีกถ้าการ์ตูนที่เราชอบจบเมื่อไหร่เรามาคบกันนะเราชอบเรื่องอะไรล่ะฮันเตอร์ฮันเตอร์โอ้โห อันนี้แล้วใหญ่เลยหยุดตีพิมพ์ไปสองปีแล้วหนักข้อขึ้นเรื่อยๆว่ะมีอีกเหรอถ้าการ์ตูนที่เราชอบจบเมื่อไหร่เรามาคบกันนะแล้วชอบเรื่องอะไรล่ะเบอร์เซิร์กโอ้โหอันนี้คนเขียนเสียไปแล้วด้วยไม่มีวันจบแล้วหนักเลยอย่าพูดเรื่องนี้เลยจากใจไหนมีเรื่องอะไรอีกคำสาปฟาโรห์ The Simpsons Family Guy ถ้าการ์ตูนที่เราชอบจบเมื่อไหร่เรามาคบกันแค่ bye กูไม่รอแล้ว <laughs> ไม่รอแล้วจ้าไปหาใหม่ง่ายกว่าอันต่อไปจะเพจ We are Lovely Pet Caption ไม่วางเดี๋ยวกูฟาดหืม <laughs> โหดมากเห็นไม้ในมือไหมฟาดนะสภาพบีบนิดนึงกับแบล็กต่อไปจากโจโก้แคปชั่นเฉียบเฉียบไหมมาดูอ่าเป็นเหมือนเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะคลอดลูกครับผมครับคุณหมอบอกว่าคุณแม่จะให้หมอช่วยผ่าหรือคลอดเองคลอดเองค่ะโอเคคลอดเองนะกลับบ้านดีกว่าเฉียบ ฮะ คิดได้เหรอวะเขาหมายถึงเบ่งคลอดเองตามธรรมชาติไม่ต้องผ่าไม่ใช่ให้พวกเองกลับบ้านเลยโอ้ยอันต่อไปจากฟีบังเปะมีมคลาสสิกของเขาครับผมนอนดูแชทครับผมอืมตุ้งลุงทำอะไรอยู่คะกำลังจะรีดเสื้อครับต้องใส่ไปทำธุระพรุ่งนี้ขี้เกียจจังอ๋อค่ะอยากคุยต่ออ่ะชวนคุยเรื่องอะไรดีแล้วปกติรีดกางเกงในด้วยไหมคะ เพื่อผู้ชายคุยเรื่องนี้ได้เลยเรื่องอื่นดีไหมครับพรุ่งนี้ทำอะไรอะไรก็ว่าไปสู้ๆนะคะก็ได้นะสีหน้าของผู้ชายเมื่อเห็นข้อความฮะ งงแน่โอเคครับผมถ้าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนที่คุณนะครับผมฮะแล้วก็แน่นอนครับช่วงเวลาที่คุณควรรอคอยนะครับผมกับการแจก fan token นะครับผมมาเพื่อที่จะนำเหรียญ fan token ไปใช้ใน Marketplace ของ Fan Token และแอบแยบครับผมมาในอนาคตของ Fan Token จะมีเกมเจ๋งๆที่เป็นแนว Play to Earn อยู่ด้วยนะครับอารมณ์แบบว่าเล่นแล้วได้เหรียญด้วยอ่าประมาณนั้นโอเคครับผมพร้อมสแกนนะครับผมสาม สอง หนึ่งสแกนหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสแกนก่อนได้เหรียญเยอะกว่าคนที่มาสแกนทีหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ช่อง VRZO Channel เอาไว้นะครับผมหรืออีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ได้เหรียญ Fan Token ครับคือไปติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official นะครับในนั้นก็จะมีแจกเหรียญ Fan Token อยู่นะครับผมฮะหรือเข้ามาพูดคุยกับผมใน ไอ จี ก็ได้นะครับแล้วก็ fan art ที่ส่งเข้ามาขอบคุณทุกคนนะครับผมมาขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งกันเข้ามานะครับถ้าใครอยากส่งมาอีกนะครับอัพโหลด fan art ที่ InstaGram ของคุณครับติด hashtag ปลื้ม fan art และแท็กมาให้ที่ InstaGram ของผมปลื้ม underscore official ครับแค่นั้นเองเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะฮะขอบคุณครับแล้วตรงนี้ครับผมพี่เตยจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะครับผมฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันแบบกระชับกระชับนะครับไปติดตามดูได้ใน TikTok เลยนะครับผม TikTok ปลื้ม VRZO นะครับในนั้นจะมี cut แบบไฮไลท์ในเวอร์ชัน TikTok เอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับบาย